รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าว กับดิฉันณภัสสิริอาชาวัฒนาค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้ News Connect มีข่าวสารสาระความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมมาชวนคุณผู้ฟังได้พูดคุยกันค่ะ สำหรับวันนี้เป็นเรื่องของลมหนาวกับฝุ่นพิษ ปัญหามลภาวะทางอากาศในเมืองใหญ่ค่ะ ในช่วงหน้าหนาวของทุกปีหลายคนคงจะรู้สึกสดชื่นที่ได้สัมผัสกับไอเย็นโดยไม่ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศ หลังจากที่ต้องอยู่กับอากาศร้อนๆมาทั้งปี แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ จะมีฝุ่นพิษขนาดเล็ก หรือที่รู้จักกันดีในนามของฝุ่น PM 2.5 เป็นภัยร้ายที่แฝงมากับลมหนาวในทุกๆปีค่ะ ข้อเท็จจริงดังกล่าวทำให้หลายคนเข้าใจว่าฝุ่น PM 2.5 เกิดขึ้นเฉพาะในฤดูหนาวเท่านั้น แต่คุณผู้ฟังคะ แท้จริงแล้วฝุ่นละอองขนาดเล็กพวกนี้หรือ PM 2.5 ไม่ได้มีเฉพาะในหน้าหนาวนะคะ ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร หรือตามเมืองใหญ่ๆ มีมานานแล้วค่ะ แต่เพิ่งมีการตื่นตัวเนื่องจากเพิ่งเริ่มเก็บข้อมูลในบางพื้นที่ในช่วง 2-3 ปีหลังที่ผ่านมานี้ และสาเหตุที่ฝุ่น PM 2.5 มีมากในช่วงปลายปี ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ เนื่องจากปัจจัยทางธรรมชาติเป็นตัวหนุน โดยเป็นช่วงเวลาที่ความกดอากาศสูงจากทางตอนเหนือเคลื่อนตัวมาปกคลุมพื้นที่ของประเทศไทยทำให้เกิดภาวะอุณหภูมิผกผัน โดยเมื่อพื้นดินคลายความร้อนขึ้นไปด้านบนในเวลากลางคืน จะถูกอากาศเย็นด้านบนที่มีความกดอากาศสูงกว่ากดเอาไว้อีกทีหนึ่งทำให้เกิดกรงขังฝุ่นควันไม่ให้ลอยออกไป โดยเฉพาะตามเมืองใหญ่ๆที่มีอาคารสูงล้อมรอบเป็นจำนวนมาก อากาศจะค่อนข้างปิด มลพิษ ฝุ่น และควันต่างๆไม่สามารถระบายออกไปได้ค่ะ แต่ภูมิอากาศตามธรรมชาติเป็นเพียงปัจจัยกักขังฝุ่น ควันและมลพิษต่างๆซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวตามฤดูกาลเท่านั้น แต่ปริมาณฝุ่น PM 2.5 ที่เกินเกณฑ์มาตรฐาน จนเป็นอันตรายต่อสุขภาพพลานามัยของเรานั้น มีสาเหตุมาจากมนุษย์ของเราทั้งสิ้นค่ะ กิจกรรมต่างๆ ทั้งการคมนาคมขนส่ง การเดินทาง การประกอบอุตสาหกรรม การเผาซากพืชซากสัตว์ การเผาซากพืชหลังเก็บเกี่ยว และการเผาป่า เพื่อทำไร่เลื่อนลอย จนอาจเป็นสาเหตุของไฟป่าที่ควบคุมได้ยากและยาวนานค่ะ นอกจากจะทำให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กดังกล่าวแล้ว นอกจากจะทำให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กดังกล่าวแล้ว ยังเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะเรือนกระจกที่กักขังฝุ่นละอองพิษเอาไว้ ทำให้ปัญหายิ่งทวีความรุนแรงขึ้น จะเห็นได้ว่าสาเหตุที่แท้จริงของฝุ่น PM 2.5 นั้นเกิดมาจากน้ำมือของมนุษย์เอง และสุดท้ายก็กลับมาทำลายสุขภาพของผู้ก่อปัญหาอย่างพวกเราค่ะ ถึงเวลาที่เราต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคงสงสัยว่าแล้วปัจเจกชนอย่างเราจะทำอะไรได้บ้าง สัปดาห์หน้ามารับฟังกันต่อค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารด้านสิ่งแวดล้อม จากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายในวันนี้ค่ะ สำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ News Connect แล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect.